สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามาเบิ่งอันผักแป้น จินปลูกไว้ในกระถางล้อรถนะจ๊ะเนาะนี่ ก่อนไปเบิ่งจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า มันบ่มีพื้นแบบว่าเป็นพื้นดินคือบ้านนอกเฮานะจ๊ะ จินอยู่บางนานะจ๊ะเนาะ ตอนนี้จินก็เลยปลูกใส่กระถางล้อรถ เนี่ยพี่น้อง จินขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ โอ้ ผักคาวตองมันขึ้นมานะแม่ ผักคาวตองนี่ขึ้นได้ทุกที่ เยอะแยะไปหมดเลยพี่น้อง จินเพิ่งใส่ปุ๋ยไปงามๆ เลยนี่ สิได้ตัดอีกแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ย สวยๆ งามๆ เลย มีสี่กระถาง มีสี่ล้อรถนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าอีกสองล้อรถนู้นเพิ่งขยายไปนะจ๊ะเนาะ นี่ นี่ งามๆ เลย ปลูกไว้กินพี่น้อง พอได้กิน อันนี้ก็จะเป็นอีกล้อรถหนึ่ง นี่พี่น้อง ต้นอวบๆ เลย นี่ อวบๆ เลย อันนี้ก็จะเป็นต้นบะเขือ บะเขือกรอบ มาจากบ้านนายแลงอ่ะ เดี๋ยวจินจะเอาไปปลูก หาที่ปลูกแบบมีดิน มันสิมีบ่บุนี่ จินก็เพาะไว้นะจ๊ะเนาะ นี่ เขียวๆ เลย อันนี้ก็จะเพิ่งขยายพันธุ์ไปนะจ๊ะเนาะเนี่ย สองล้อรถ นี่ ปลูกไว้พอได้กินนะจ๊ะเนาะ อันนี้มันเป็นต้นหอมหรอกจ้ะ หอมมันเป็นหน่อ จินก็เลยเอามาปลูกไว้พอได้กินใบหอมสองต้น สามต้นนี่ สี่ต้นนี่ หอมแดง อันนี้ก็มีต้นหอมนำ นี่ต้นหอมกำลังงาม สองต้น สามต้น นี่แหละจ้า ปลูกไว้กิน อันนี้มันเป็นเหมือนน้ำแอร์หยด จินกะฮองเอาน้ำไว้หดผักนะจ๊ะเนาะ นี่ ไม่มีพื้นดิน มีแต่พื้นซีเมนต์ก็ต้องทำแบบนี้นะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็สิมีต้นใบกะเพราเก็บไปหลายรอบละ กระหยองกระแยงละ <laughs> พอได้กินอยู่ค่ะ นี่ อันนี้ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง เอามาทำอะไรเนี่ย แมว ทำอะไรเนี่ย ต้นงามๆ เลยพี่น้อง ปลูกไว้ไม่ต้องซื้อ แมวแมว ไหนดูสิ นี่แมวก็มาช่วย แมวก็มาช่วย แมวก็มาช่วย <laughs> นี่แหละจ้า ปลูกไว้ไม่ต้องซื้อ แล้วจินก็จะตัดไปเฮ็ดผักดองดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ ทำผักดอง นี่ เอาไปเฮ็ดผักดอง หรือว่าเอาไปผัดใส่ปลาดุก ก็อร่อย ดูแมว นี่มี แมว แมวมันก็ตามจินเนาะ โอ้ย งามๆ เลยพี่น้องนะ แมว ดุงดิงดุงดิงเดี๋ยวพี่น้อง นี่แหละอยู่กับ แมวนี่แหละพี่น้อง จินเพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะจ๊ะเนาะ ถ้าเป็นเอาไปขยายพันธุ์อยู่บ้านนะเฮานี่อู้ยหลายคักเนี่ยจินแยกออกแยกออกเลยนะจ๊ะเนาะเนี่ย แยกไปใส่ล้อรถนู้นมันก็หลายมากเลยพี่น้อง เขียวๆเดี๋ยวจินอีกสักประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะจินสิตัดอีกนะจ๊ะเนาะเนี่ยโอ้ สวยงาม จินลืมให้เบิ่ง อันนี้ เดี๋ยวดิเขากินหญ้า แมวกินหญ้า เขากินหญ้าพี่น้อง ก็บ่รู้คือกันเห็นแมวกินหญ้า กิ้ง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  อากินหญ้าเหรอ ชื่อกอหญ้านะเนี่ยพี่น้อง ชื่อเด็กหญิงกอหญ้าตัวเมียทำหมันแล้ว มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยนะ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  <laughs> กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เด็กหญิงกอหญ้าเด็กหญิงกอหญ้า เขามาหากินหญ้า นี่แหละจ้าผักงามๆเลย จินก็ปลูกผู้ใดอยากกินอยู่ไกลจินมาเอาเด้อค่ะเนี่ย จินก็ปลูกผักคาวตองไว้ด้วย นี่ อันนี้รู้สึกจะเป็นใบแมงลักแน่ๆเลยจินว่าเดี๋ยวจินจะแยกออก จินเพิ่งช้ำไม้ผักข้าวตองอะพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวจินพาไปเบิงอีกทางหนึ่งนะจ๊ะเนาะ เขาทำอะไรก็ทำแมวเมียวเนี่ย ปลาอันนี้ก็จะเป็นพริกจินยังไม่ได้ปลูกอีกเลยจากกระถางว่างๆพริกจินเอาปุ๋ยมาใส่มันกำลังงามเลยพี่น้องพริกจะได้กินอีกแล้วนะเนี่ยพริกพริกพริก งามงาม นะพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็น ผักข้าวตองนะจ๊ะเนาะ มันแก่แล้วเดี๋ยวจินจะแบบ ทะลุออกแล้วมันก็จะขึ้นใหม่แตกใบใหม่นะจ๊ะเนี่ยสองล้อรถเนี่ย ถ้าเอาหากมันก็ได้หลายหลายเด้อพี่น้องเลยมันแก่หรอกแต่ว่าก็กินได้นะใบมันก็กินได้อยู่จ้า <laughs> วิถีชีวิตจินบ่มีดินจีกระปวมนี่แหละไปแล้วค่ะสำหรับคลิป ผักข้าวตองงามๆเลยปลูกในกระถางล้อรถก็ได้จ้ะงามอยู่จังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย